กันตลก ข่าวดีของชาวจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่ไม่สามารถเข้ารับน้ำเองได้ค่ะทุกคน แล้วก็จังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยคือชลบุรีสามารถจัดส่งลังโฟมได้แล้วลดคอกค่ะ ละขั้นต่ำหนึ่งร้อยถุง
ใช่ค่ะ ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เอ้ยสองวัน
ราคาสองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
อ่าครบชุดแก้วฝาหลอดนี่เลยที่เราถือนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ครบทุกอย่างแล้วก็ได้ไฟป้ายด้วย
ใช่ค่ะ มีไฟป้ายให้ค่ะ
อ่า อ่าส่วนใครที่อยู่ในชลบุรีนะ รับน้ำจากพี่บอลแบมหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด รับน้ำจากพี่บอลแบมก็คือได้การตลาดด้วยช่วยโพสต์ช่วยโปรโมทให้อ่า
ใช่ค่ะ
rate ส่ง ยี่สิบสาม บาทเท่ากันทั่วประเทศครับอ่าแล้วก็ฝากพิกัดค่ะ
หมู่บ้านแสนหลักแปดหนองตำลึงพานทองค่ะ
อ่ารับน้ำจากชามั้ยได้นี่นะ แก้วฝาหลอดครบชุด
กระเป๋าหลอดฟรี ใช่แล้ว
อ่าแล้วก็
ลูกค้าท่านใดที่อยากขายชามั้ยนะคะ สามารถติดต่อเราได้เลย มีแก้วฝาหลอดให้ครบเลยค่ะ
อ่า ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์ว่าสนใจไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวให้พี่บอลแบม
เดี๋ยวเราไป ไปตอบค่ะ
อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย